วันนี้เราจะมาทำภารกิจตามหาไพ่ใบสุดท้ายที่สอง dimension อีกแล้วถ้าเขาบอกว่าถ้าเราต้องการอะไรมักจะไม่ได้อย่างนั้น
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือการพูดคำหยาบรวมไปถึงพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสมน้องๆหนูๆควรใช้จักรยานในการปั่นออกกำลังกายและใช้วิจารณญาณในการรับชมเตือนแล้วนะ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง JMCB อีกแล้วนะทุกคนฮะ อยู่กับสาว ดูชุดดิไงชุดสุดหื่นจัดวันนี้เราจะมาทำภารกิจตามหาไพ่ใบสุดท้ายนะครับก็คือผมมาแบบว่าจะก่อตั้งวงไพ่กันนะครับนี่นะทุกคนเนี่ยกดตัว Y ขึ้นมานะครับผมเราขาดไพ่อยู่อีกหนึ่งใบนะครับก็คือเนี่ย A มี4ใบใช่ไหมมันต้องหาอีกหนึ่งใบไม่งั้นมันไม่ครบมันไม่ครบวงเข้าใจปะก็เหลือตัวที่เป็นอะไรนะฟินแลนด์หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผม Phoenix ไม่ใช่ฟินแลนด์ Phoenix น่าจะเป็น Phoenix นะครับ โอเคก็ตอนนี้นะครับผมมี ไอ้นี่ละโมลิแกนนะครับผมมีอยู่100หัวนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับสำหรับโมลิแกน100หัวนี้ตอนนี้ผมเวลอยู่ที่59นะเราก็จะมากลับมาเวลที่ทวีป1นะครับโอ้มีรูปชัดสุดแค่นี้เองเหรอโอเคเอาเป็นว่าเป็นโมลิแกนแล้วกันนะโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราลองเปิดทั้งหมด100หัวเลยนะครับผมแล้วก็ไพ่ที่เหลือมาเดี๋ยวถ้าเกิดมันเหลือเฟือมานะผมก็จะเอามาไว้ตีบวกไพ่แล้วกันนะเราจะไปเริ่มทีละ10หัวก็แล้วกันว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับผมหัวแรกก็ไปแล้วฮะผมที่สอง dimension อีกแล้ว dimension ที่เราได้บ่อยมากได้จนโคตรเยอะโอ้ยกอง Shaman หรือเปล่าถ้ากองชุดก็ขอให้เป็นชุด Shaman นะเพราะว่าผมจะได้มีชุดใส่ไปอีกนานๆสักปีนึงอะสักชาตินึงอะโอ้เป็นได้แต่ hunter ว่ะ Shaman บ้างดิ hunter มาอะไรบ่อยเนี่ยเอาอีกแก mythic อีกแกอ๋อ ไม่มีไพ่มาเลยอะอันนี้ฉายานี้เราไม่ใช้นะครับแต่เราจะทิ้งนะเปิดทีละอันนี้ก็เจ็บเหมือนกันเว้ยเฮ้ยได้ Shaman แล้วอุ้ยโอ้โหวิบเบดโอ้โหอะไรเนี่ย หัวใด ฉายาไพ่หน่อยเว้ยขอไพ่สักอันเถอะโอ้ยโหได้ไพ่แล้วแต่มันเป็นซ้ำนะครับผมอันนี้มันซ้ำอุ้ยแต่ว่าตันนะไพ่เนี่ยมันจะตัน750นะครับอุ้ยแต่ว่านี้อันนี้ตันเราใส่อันนี้ดีกว่าใส่อันตันใส่อันตันโอ้ได้แต่ดากอนว่ะมันจะได้ซ้ำแล้วนะครับที่มันจะเปิดได้ยากเพราะมันได้ซ้ำนี่แหละ เฮ้ยใช่ปะวะซ้ำไอ้เหี้ย โอ้แต่มัน750แล้ววะอันนี้เป็นจริงเอื้อซ้ำอีกแกไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยแต่ถือว่าไพ่ก็ออกง่ายอยู่นะไม่ยากไม่ยากลองทุกคนลองไปเปิดดูกันได้ไม่ยากแต่ก็เจ็บเจ็บจุกๆเลยฮะ <laughs> ให้เปิดทีละใบมันก็ออกดีเหมือนกันนะไพ่เอ้ยอะไรอะ Palladium Age Chain คืออะไรอะอันนี้คืออะไรอะ โอ้ ให้เลือกอีกรอบเหรอก็เป็นกล่องนั่นแหละอ๋อก็เป็นกล่องได้ไพ่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเสือกได้ไพ่ใบเดิมด้วยเฮือก็จุกๆไปน่าจะ dragon ว่ะ dragon ออกง่ายนะรู้สึกอะทุกคนเนี่ยถ้าใครอยากมาหาไพ่นะผมว่ามาหาที่เนี่ยง่ายสุดๆเลยเซิร์ฟเนี่ยมีทุนก็ได้แล้วน่าจะมีไพ่ครบให้ผมขาดอีกแค่ใบเดียวนี่แหละคือปัญหาถ้าเขาบอกว่าถ้าเราต้องการอะไรมักจะไม่ได้อย่างนั้นนะฮะเราคงจะต้องแบบนึกในใจว่ากูไม่อยากได้มึงแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ยิงไม่ได้ใหญ่เลยสัตว์ดีเนี่ยโอ้ได้แต่กล่องอันนี้ไว้เฮ้ยอยากได้กล่องแบบเมื่อกี้มาเปิดดีกว่าเนี่ยจะซูมอีกว่ามันโอ้ไม่ได้เลยอ่ะขอสักกล่องเฮอะไพ่อ่ะโอ้ ได้ฟรีมันเราได้ด่านที่เรามีแล้วอะถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะครับไพ่อะมันได้ด่านที่เรามีแล้วไงถ้าเราไปเปิดแบบอีกตัวละครหนึ่งน่าจะคุ้มกว่านะแต่อุ้ยถือว่า50ใบเนี่ยเราได้ไพ่มาทั้งหมดเนี่ยหลายใบอยู่นะได้มันน่าจะประมาณได้4-5ใบเลยนะเมื่อกี้นะ1 2 3 4 5 5ใบได้เลยอะน่าจะประมาณ5ใบได้เลย50กล่องได้5ใบนี่ถือว่าคุ้มนะเนี่ยแต่ว่าใบสุดท้ายไม่ออกอะมันก็จะไม่คุ้มกับเราแล้วฮะเพื่อใบสุดท้ายไม่ออกเลยสักหยดเดียวเอาดีๆลูกเพ่ลูกเพ่ไม่จะไปทำอย่างนี้ก็ผมไม่ได้นะโอ้โหเล่นแต่กูสยาบแล้วกูยาบแล้ว และใบสุดท้ายก็ไม่ออกไอ้สัสเอ้ยมึงไม่ออกแต่จนวินาทีสุดท้ายทีจีเอาไงดีวะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเราจะเอายังไงกับ skill เดียวเราดีเนี่ยแค่อันเดียวมันยังไม่ให้เราเลยอะคิดดูดิมันใจร้ายขนาดไหนขนาดได้กล่องสุ่มมา2อันเลยนะมันต้องไปเบิกงบซะแล้วโอ้ตามหาแค่ใบเดียวอะผมจะซื้อมาริแกนมาเปิดไงทำคลิปอยู่แม่งใบสุดท้ายไม่ได้สักทีแต่เมื่อกี้เปิด50กล่องได้ไพ่มา
ได้
4-5 ใบเลยแต่ว่าซ้ำนะเปิดกันไหมเริ่มไปต่อเลยฮะ แม่งเอ้ยทำไมมันไม่ได้เลยวะนี้ โอ้โหซ้ำอีกแล้ว ซาได้แต่ก็ซ้ำใบสุดท้ายที่เจมยังไม่ได้นะมันคือใบไหนเนี่ยมันมีกล่องที่สุ่มไพ่อีกทีด้วยนะพี่เฮ้ย ไพ่นี้สามารถย้ายตัวไปเปิดตัวอื่นได้ด้วยนี่หว่า
ใช่ครับถ้าเป็นกล่องได้มาจะสามารถย้ายไปเปิดตัวไหนก็ได้ในไอดี
ไม่ตายเหอะมันไม่ออกเลยวะกูจะต้องได้ใบสุดท้ายเนี่ยกูจะต้องได้ เปิดรัวๆไปละรอบนี้โอ้โหซ้ำอีกแล้ว ไอ้คีมิโฮนี่มาเยอะจังวะคุมิอะไรคุมิโฮเหรอชื่ออะไรวะนะ
ไม่ได้แบบ
ดากอนอีกแล้วจ้า แม่งรอบนี้ได้ไพ่เกลือจัดไม่ได้เลยไพ่หยุดก่อนเด้เฮียทำไมเป็นเกลือขนาดนี้เฮียไม่ได้จริงๆว่าไพ่เนี่ยมันยากสำหรับเจมจริงๆนะ
นะ
ไพ่ใบสุดท้ายไม่ใช้ก็ได้วะดีวายใบสุดท้ายทุกคนไม่ได้วะผมตัดใจว่าต้องยอมมาไม่งั้นจะเสียเยอะกว่านี้แน่เลยยูแฮปเราถามมาก่อนว่า โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะทุกคนผมหาไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวรอผมเวล80แล้วผมไปสุ่มดุมลงเองก็เอาไพ่ระดับไหนก็ได้แล้วทีเนี้ยผมว่านะเดี๋ยวค่อยหานะดีไวหาที่หลังแล้วกันตอนนี้หมดงบแล้วก็คลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า
2, 1.